ลวกสไบนางพี่น้อง มื้อนี้สิอ่อมสไบนางครับ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มีผักบั่วผักชีผักอีเลิศครับ ค้างหม้อจักคราวพี่น้อง ตำเครื่องก่อนครับ ใส่บักพริกพี่น้อง ตำพริกแล้วใส่บักพริกลงไปครับ ถ้าหม้อฟดจักคราวพี่น้อง ยัดฟืนใส่อีกครับ ก่อนครับ ไฟบ่ลุกพี่น้อง ยัดฟืนเข้าไปมันควนครับพี่น้อง ถูไฟขึ้นอีกครับ ไฟลุกแล้ว เตรียมใส่สไบนางพี่น้อง ใส่สไบนางลงไปครับ ตามด้วยน้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกลงไปครับ อย่าใส่หลายมันสิเค็ม หาฝานบักหุ่งถ่ากันพี่น้อง ถ้าหม้อมันเดือดจักคราวครับ เราจั่งมาใส่ผักพี่น้อง ใส่ผักอีเลิศครับ ใส่ลงไปครับพี่น้อง ตามด้วยผักบั่วผักชีครับ ใส่ลงไป คนให้มันเข้ากันจักคราวพี่น้อง เป็นอันเสร็จพิธีครับ เครื่องปรุงเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ใส่แต่น้ำปลาแดกก็พอครับ ผักบั่วผักชีมันก็หวานก็หอมอยู่แล้ว ส่ำนี้ก็นัวแล้วครับ เรียบร้อยครับผม แนวกินแลงครับ อ่อมสไบนาง ใส่ผักบั่วผักชีผักอีเลิศพี่น้อง แล้วก็อีกเมนูหนึ่ง ตำบักหุ่งพี่น้อง แนวกินแลงครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ